ประกันสังคมหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะถือเป็นสวัสดิการที่ทางรัฐบาลและนายจ้างมอบให้แก่ลูกจ้าง หรือผู้ประกันตนโดยการส่งเงินเข้ากองทุนประกันสังคมในทุกๆเดือนตามกฎหมายกำหนดคือ หักเงินจากฐานเงินเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พร้อมสิทธิประโยชน์หลากหลายที่ผู้ประกันตนได้รับ ถือเป็นหลักประกันความเสี่ยงต่างๆในการดำเนินชีวิตที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ประกันตน เช่นสิทธิประโยชน์การเจ็บป่วยปกติครับ ซึ่งการจะใช้สิทธิประโยชน์การเจ็บป่วยปกติได้นั้น ผู้ประกันตนจะต้องผ่านสิทธิเงื่อนไข โดยจะต้องจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า สาม เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือน ก่อนเดือนที่รับบริการทางการแพทย์ และผู้ประกันตนได้เลือกสถานพยาบาลแห่งใดแห่งหนึ่งเป็นโรงพยาบาลหลักเรียบร้อยแล้ว โดยผู้ประกันตนที่ใช้สิทธิประโยชน์กรณีเจ็บป่วย เมื่อเข้ารับการรักษาไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนอก หรือผู้ป่วยใน ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นทั้งหมด เมื่อรักษากับทางโรงพยาบาลตามสิทธิ์ ผู้ประกันตนไม่ต้องจ่ายค่ารักษา ยกเว้นขออยู่ห้องพิเศษ หรือขอแพทย์พิเศษเอง และ สิบสาม โรคยกเว้นตามประกาศของสำนักงานประกันสังคมเท่านั้นครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วโรคที่ยกเว้นการให้สิทธิ์ในการรักษาจะไม่ใช่ความจำเป็นขั้นพื้นฐานของชีวิต เช่น การเสริมสวย การรักษาการมีบุตรยาก ผสมเทียม แว่นตา การใช้สารเสพติด การเปลี่ยนเพศเป็นต้น รวมถึงการจงใจทำร้ายตนเอง หรือยินยอมให้ผู้อื่นทำร้าย เช่น การฆ่าตัวตาย จะไม่สามารถใช้กรณีเจ็บป่วยและกรณีตายของกองทุนประกันสังคมได้ครับ หรือในกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอื่นๆ นอกเหนือสิทธิ์จำเป็นต้องสำรองค่ารักษาพยาบาลก่อน แล้วค่อยทำเรื่องขอเบิกเงินคืนจากสำนักงานประกันสังคมในภายหลังตามอัตราที่กำหนดดังนี้ การรักษาในสถานพยาบาลรัฐการรักษาทั้งอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย กรณีผู้ป่วยนอกเบิกได้เท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็น กรณีผู้ป่วยในเบิกเท่าตามจริง ค่าห้องและค่าอาหารได้ไม่เกินวันละ เจ็ดร้อย บาท การรักษาในสถานพยาบาลเอกชน ผู้ป่วยนอก เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ผู้ป่วยในเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ไม่เกิน สองพัน บาท ค่าห้องและค่าอาหารได้ไม่เกินวันละ เจ็ดร้อย บาท ผ่าตัดใหญ่เบิกได้ไม่เกิน แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ตามระยะเวลาผ่าตัด ค่าตรวจทางห้องปฏิบัติการและหรือเอ็กซเรย์เบิกได้ไม่เกินรายละ หนึ่งพัน บาท ค่ายาและอุปกรณ์เบิกได้ไม่เกิน สี่พัน บาท และนี่ก็เป็นสิทธิประโยชน์กรณีบาดเจ็บเบื้องต้นที่นำมาฝากกัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากสำนักงานประกันสังคม ก็แอดเพื่อนกันได้ที่ ไลน์ Official Account at sign at เอส เอส โอ ไทยได้เลยครับ ครั้งนี้สวัสดีครับ